สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ คลิปนี้จะเป็นคำทำนายดวงของคุณในเดือนกันยายน เดือนกันยายนเนี่ยนะคะ ทุกราศีทุกลัคนาให้ความสนใจมากพอสมควร เนื่องจากว่าดาวราหูนะคะ ที่สถิตอยู่ลัคนาราศีเมถุนนะคะ อยู่ในภพการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ มาเป็นเวลาปีครึ่งนะ จะโยกย้ายแล้ว ถ้าตามปฏิทินสุริยาตนะคะ จะเคลื่อนย้ายหลังจากคืนวันที่ 9 กันยานะคะ พุธกลางคืนนะคะ เป็นวันของราหู เวลาประมาณ 02:51 น.ราหูนะคะ ได้สถิตอยู่ในภพการเงินของคุณมาเป็นเวลาปีครึ่งนะ บางคนนี่วุ่นวายเรื่องของการทำมาหากิน เงิน เข้าได้มาก็ต้องออกไป หรือมีเหตุให้ต้องจับจ่ายใช้สอย หรือแม้กระทั่งบางคนนะคะ ดวงดีหน่อยวุ่นวายเรื่องของการทำมาหากินเพื่อหาเงินนะคะ หาเงินได้ก็จริง แต่กว่าจะได้เงินมาโอ้โหวุ่นวายกว่าจะทวงถามนู่นนี่นั่น เหนื่อยเหลือเกินนะ เหนื่อยเหลือเกิน ทีนี้เนี่ยดาวราหู จะโคจรมาทับรักคุณแล้ว จะมากุมรักคุณแล้วเนี่ย มันได้ตำแหน่งเป็นนิจแม่หมออยากจะบอกว่า ราหูเนี่ยจะเป็นเทพแห่งการเปลี่ยนแปลง นะคะ บางคนราหูให้คุณพื้นชะตาดวงเดิมนะคะ ราหูให้คุณ แล้วโคจรมาให้คุณอีก การเปลี่ยนแปลง มันก็จะนำมาซึ่งความสำเร็จ อาจจะความเจริญรุ่งเรือง โดยเฉพาะเรื่องของการงาน เพราะราหูเดิมของคุณนั้นเป็นเจ้าเรือนภพการงานของคุณ มาทับรักการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงาน อาจจะดีขึ้นเลยนะคะสำหรับดาวราหูที่ให้คุณหนึ่งอาจจะเปลี่ยนแปลงให้ได้ตำแหน่งใหม่ เปลี่ยนแปลงให้ได้ที่ทำงานใหม่นะคะ แต่คุณอาจจะไม่ค่อยราหูค่ะ มันเป็นอารมณ์แบบ ขมุกขมัวนะ มันก็ไม่ค่อยแจ่มใสสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดดาวเดิมนะคะ ราหูเดิมของคุณมันไม่ได้ให้คุณ อย่างเดียวไม่พอนะคะ ปีนี้ตกกาลีขึ้นมา ต้องระมัดระวังปีครึ่งเนี่ยนะคะ แม่หมอจะพูดว่าอย่างนี้ เนื่องจากว่าตำแหน่งเป็นนิจราหูเป็นนิจเนี่ย ถ้าในด้านดี ความลุ่มหลง ความมัวเมาอะไรเราก็จะน้อยลง เราคิดในด้านดี แต่มันอาจจะกลายเป็นว่า สิ่งใดก็ตามนะคะ ที่คุณ ทำไม่ถูกต้อง โดยเฉพาะเรื่องของการงาน เรื่องของใต้โต๊ะ อะไรที่มันผิดกฎหมาย อะไรที่มันไม่ถูกต้องต่อกฎเกณฑ์บริษัท ต่อที่ทำงานของคุณ ให้ระมัดระวัง เพราะอาจจะ ถูกเปิดโปงเปิดเผยได้ ไม่ว่าคุณจะทำงานในระบบแบบไหน บางคนเนื่องจากว่าพูดกันตรงๆว่ามันจะต้องมีเงินใต้โต๊ะแปะจิอะไรเงี้ย ต้องระมัดระวังนะคะ แม่หมอไม่ได้สนับสนุนใครนะคะ แต่เรากำลังจะพูดถึงว่าหลักความเป็นจริงของการทำงานในแต่ละบางที่เท่านั้น ระมัดระวังเลย เพราะว่ามันเสี่ยงที่หนึ่งจะถูกเกี่ยวกับเรื่องคดีเรื่องคดีความได้ นะคะ อะไรที่ปกปิดซ่อนเร้น ไม่เปิดเผยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานเรื่องการกระทำบางอย่าง ต้องระมัดระวังให้ดี นะคะแล้วก็มันจะเกิดอันตรายในเรื่องรูปแบบของคดีความหรือความลับของคุณจะถูกเปิดเผยได้แต่ถ้าเกิดชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย ทำการแก้ดวงโดยการที่ว่าประพฤติตัวเป็นคนดี ตั้งมั่นอยู่ในความถูกต้องทำอะไรโดยใช้สติ นะคะดาวราหูเป็นดาวแห่งความมัวเมาลุ่มหลง เพียงแต่คุณใช้สติในการทำทุกๆอย่าง อย่าเห็นแก่ผลประโยชน์อย่าเห็นแก่ความสนุกความมัวเมาความลุ่มหลง พิจารณาในแต่ละการกระทำทุกๆวันทุกๆก้าวที่ก้าวเดินแม่หมอเชื่อเหลือเกินว่าดาวราหูต่อให้เขาให้โทษก็จะไม่ได้ให้โทษอะไรที่ร้ายแรงนะคะ สำคัญคุณจะต้องมีสติปีครึ่งประคองตัวไป ดีไม่ดีดาวราหูให้คุณคุณร่ำรวยเลยนะพลิกกลับมาได้เลย คุณมันนะคะมันไม่ได้อยู่แค่ดาวราหูคุณต้องดูดวงเดิมด้วยว่าลัคน์ของคุณนะคะลัคน์พฤษภของคุณเนี่ยมีดาวอะไรมาสถิตอยู่บางคนอาจจะมีดาวเสาร์จังหวะราหูกับเสาร์เป็นมิตรกันขึ้นมานะคะดาวเดินดีๆนี่คุณรวยขึ้นมาเลย รายละเอียดมันมีอีกเยอะอันนี้แม่หมอจะบอกไว้ก่อนเพราะว่ามีลูกค้าชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยสอบถามเข้ามามากนะคะด้วยความกลัวเหมือนกัน ทุกอย่างนะคะถ้าเรามีสติมันต้องผ่านไปได้เพราะฉะนั้นพยายามทำอะไรที่มันขาวสะอาดแล้วคุณจะรอดแล้วคุณจะเจริญรุ่งเรืองอย่างแน่นอนทุกอย่างต้องใช้สติใช้ความดีทุกอย่างจะปกป้องคุ้มครองคุณเองอ่ะ พูดมามากแล้วนะคะทีนี้เรามาคุยเรื่องลัคนาราศีให้เคลียร์กันก่อนราศีนะคะก็คือมันจะแบ่งเป็นแบบ ครึ่งเดือนก็ได้หรือ แบ่งเป็นแบบตะวันตกก็คือประมาณสัก 21 23 เขาใช้แบ่งกันแต่แม่หมอเนี่ยจะใช้ของไทยเนี่ยก็คือชาวลัคนาชาวราศีพฤษภเนี่ยถ้าไม่รู้เรื่องของเวลาเกิดจริงๆหรือว่าก็คือเอาเป็นว่าวันเกิดของคุณเนี่ยตั้งแต่วันที่15พฤษภา จนถึง14มิถุนาคือราศีพฤษภหรือคุณมีการตั้งดวงแล้วแต่คุณไม่รู้เวลาเกิดคุณมีดาวอาทิตย์หรือเลขหนึ่งสถิตอยู่ในพฤษภคุณก็เป็นราศีพฤษภแต่ถ้าเกิดคุณมีการใช้คำนวณเวลาตกฟากนะคะ จนพบแล้วว่าคุณเกิดลัคนาพฤษภเนี่ย นะคะเขาใช้เวลาเกิดเวลาตกฟากมาคำนวณกับปฏิทินอีกทีหนึ่งอันนี้เคลียร์นะเคลียร์เราจะมาเข้าเรื่องของเดือนกันยายนกันก่อนเนื่องจากว่าดาวราหูจะโยกย้ายนะคะมาสถิตอยู่ ในภพการเงินของคุณก่อนกำลังโยกย้ายมาทับลัคน์เรื่องสำคัญของคุณนะและสำคัญมาหลายเดือนแล้วมี2เรื่องเรื่องของเงินกับงาน เนื่องจากว่างานของคุณเนี่ยมันอาจจะด้วยเศรษฐกิจโลกด้วย นะคะแล้ว ความผันผวนต่างๆมันกระทบต่อคุณนะแต่ถามว่าคุณจะตกงานไหมมันยังไม่ใช่แต่หมายถึงว่าสถานการณ์การทำงานหรือสถานการณ์การหาเงินของคุณเนี่ยมันค่อนข้างฝืดเคืองมันไม่ค่อยโฟเหมือนเมื่อก่อนหาได้ไหมหาได้มันอยู่ในลักษณะหมุนๆน่ะนะคะหมุนซ้ายหมุนขวาออกซ้ายออกขวาเห็นไหมเอ่ยนะ เรื่องของการเงินการงานพอกัน งานนะคะกว่าที่จะได้มาหรืออะไรหรือหน้าที่มันเยอะขึ้นแต่เงินมันลดลง รายได้มันลดลง นะคะภาระอะไรมันโอ้โหมันยังเต็มอยู่เลยแต่เงินมันลดลงแล้วพฤษภเนี่ยนะอาจจะต้องคอยช่วยเหลือคอยประคับประคองใครบางคนอยู่หรือแม้กระทั่งครอบครัวก็ต้องให้คุณช่วยเหลือเพราะพฤษภเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถสูงนะเป็นความที่มีความอดทน แล้วก็ถ้ามีเนี่ยเผื่อแผ่ต่อคนรอบข้างต่อคนรักอยู่แล้ว นะคะแต่ว่าหลายๆเดือนนะคะช่วงเศรษฐกิจไม่ดีแล้วก็ตั้งแต่ประมาณสักปีครึ่งมาเนี่ยโหเรื่องของการเงินการงานมันหนักพอสมควรพอเจอช่วงโควิดนะบางคนถึงกับแย่เลย นะคะจะออกก็ออกไม่ได้จะขยับขยายอะไรก็ไม่ได้จะทำให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นด้วยความขยันของชาวลัคนาราศีพฤษภแล้วเนี่ยมันก็ทำไม่ได้ดังใจก็ต้องหมุนหมุนไปนะคะในเดือนกันยายนเนี่ย รูปแบบของการเงินเนี่ยก็ยังอยู่ในช่วงที่แบบ หมุนนะคะยังหมุนอยู่ยังหายากอยู่งานก็โอ้ภาระหน้าที่ยังหนักอยู่ ทำอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจยังต้องฝืนทนทำไปนะคะไม่ว่าคุณจะมีโครงการแบบไหนอะไรขึ้นมาก็ยังทำไม่ได้ต่อให้คุณมีงานก็จริงโหงานนั้นมันต้องหนักมากงานนั้นมันต้องเหนื่อยมากต้อง ลุยเต็มที่กว่าจะได้เงิน ส่วนเรื่องของ ความรักนะคะเดี๋ยวเราจะ ถามเป็นอีกกองหนึ่งแล้วกันเพราะว่าแม่หมอไม่ค่อยได้ทำเรื่องของความรักนะFC ก็อยากจะได้เรื่องของความรักให้ละเอียดขึ้นอันนี้ต้องขอโทษด้วยที่ไม่ได้ใส่ใจเรื่องความรักจริงๆขอโทษด้วยจริงๆนะคะเอาละค่ะเรื่องของการเงินการงานในเดือนกันยายนเนี่ยยังเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องอึดอัดอดทนต่อไปแต่คุณผ่านไปได้แน่นอนพฤษภเป็นคนที่เก่งมีความอดทนเป็นที่ตั้งเพราะฉะนั้น ใครก็ทำอะไรคุณไม่ได้นะคะเพียงแต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้ดั่งใจเท่านั้นเองเรามาดูเรื่องของความรักกันดีกว่านะคะ คลิปนี้เนี่ยจะยาวนิดนึงนะคะเพราะว่า มันเรื่องของราหูนะมันจะยกย้ายกันแล้วก็มีคนโทรเข้ามาถามกัน หลายคนทีเดียวนะคะว่ามันจะหนักมันจะหน่วงไหม นะคะขออธิบายนิดหนึ่งเอาละค่ะเราจะมาดูเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนที่มี ครอบครัว หรือมีแฟนอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะเรื่องของครอบครัวของคุณเนี่ย ไม่ต้องเป็นห่วงเป็นใยกันไปนะคะยังดูแลเอาใจใส่กันได้เหมือนเดิมยังมีความสุขนะคะครอบครัวยังเข้าใจคุณอยู่เหมือนเดิมแต่ ชาวพฤษภเรามัดระวังให้ดีนะคะ ดาวราหูมันเป็นเรื่องของความมัวเมารุ่มหลงคุณมีสิทธิ์ที่จะ มีคนเข้ามา แล้วคุณแบบอาจจะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกเซ็งหรือว่าคุณมีใครบางคนแอบซ่อนอยู่อันนี้คุณต้องระมัดระวังนะ ถามว่าช่วงนี้คุณยังคุมสถานการณ์เรื่องของความรักได้ไหม ครอบครัวคุณถ้าไม่คุณยังไม่มีใครอ่ะแบบคุณยังไม่มีมือบุคคลที่สามอะไรก็แล้วแต่ประคองความรักของคุณให้ดีเพราะครอบครัวของคุณค่อนข้างที่จะเข้าใจคุณเป็นกำลังใจให้คุณได้อย่างดี นะคะคุณต่อให้คุณจะเหน็ดเหนื่อยสักเท่าไหร่ณวันนี้ครอบครัวคุณเข้าใจ อย่าพยายามเอาบุคคลที่สามเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นความรักของคุณครอบครัวของคุณยังมีความสุขดีอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วง สำหรับคนโสดนะคะ คนโสดอ๋อ sorry คนโสดนะคะคนโสดดูซิเดือนกันยายนนะคะจะให้ ผลแบบใดบ้างว่า คนโสดนะคะช่วงนี้เนี่ย อาจจะมีคนเข้ามาแหละ จะคุยบ้างนิดหน่อยบ้างแต่คุณซีเรียสนะ คุณซีเรียสเรื่องอะไรรู้ไหมเรื่องการทำมาหากิน นะคะทำอะไร จะไปคุยกับใครแล้ว มันรู้สึกไม่สบายใจอะ่ะเพราะว่าด้วยเนื่องจากการทำมาหากินเรื่องของเงินทองแล้วเนี่ยคนโสดเนี่ยนะถามว่าถ้าเกิดคุณเปิดโอกาสมันจะมีคนเข้ามาอยู่แล้วหรือมีคนมาพยายามจะจีบหรือคุณถ้าเกิดคุณอาจจะมองใครไว้อยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าช่วงนี้คุณเหนื่อย นะคะคุณเหนื่อยคุณอยากจะสร้างอะไรให้มันดีกว่านี้หรือมีเงินมีรายได้อะไรที่มันดีกว่านี้เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นคนโสดไม่ต้องซีเรียสเสน่ห์คุณแรงนะคะเพราะฉะนั้นทำอะไรค่อยๆทำไปแล้วกันแก้ไขไปทีละเรื่องเดี๋ยวพอเรารู้สึกสดชื่นเรื่องของเงินเรื่องของงานเดี๋ยวความรักมันก็ดีตามไปเองนั่นแหละนะคนโสดคนโสด สำหรับโชคลาภนะคะดูจากพื้นดวงเมื่อกี้แล้วเนี่ยชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยโชคลาภ แล้วดูอีกทีหนึ่งแล้วกัน โชคลาภนะจ๊ะ โชคลาภนะคะ ยัง ไม่โดดเด่น ยังดูแบบ ไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่โชคลาภนะคะยังดูอึดอัดอยู่แนะนำนิดนึงนะคะ ลองไปไหว้พระราหูนะคะเป็นการถือเคล็ดถือดวงตามแต่ความเชื่อนะคะไม่เสียหายอะไร ไหนๆท่านก็จะย้ายมาทับลัคน์เราแล้วเนาะเราก็ไปไหว้ไปกราบไหว้ตาม ที่มีพระราหูหรือไปบูชาอะไรนะคะ แล้วก็ถวายทานบ้างนะคะ10 บาท20 บาทอะไรอย่างเงี้ยเท่าที่มีหรือจะเป็นหลักร้อยแล้วแต่เท่าที่มี เป็นการเสริมดวงเสริมจิตใจของคุณนะคะเพื่อกระตุ้นโชคลาภอย่าลืมนะคะพระราหู คือเทพแห่งการเสี่ยงโชคเทพแห่งโชคลาภเทพแห่งความร่ำรวยก็ได้ถ้าเกิดคุณมีโอกาสก็อยากจะแนะนำให้คุณได้ไปสักการะบูชาพระราหูรับรองว่าลองคุณทำอะไรด้วยความมีศรัทธาด้วยความตั้งใจแล้วผลดีมันจะต้องเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนเพียงแต่โชคลาภสำหรับเดือนกันยาเนี่ยมันไม่โดดเด่นเท่านั้นเอง จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายนะคะเป็นการทำนายแบบกว้างนะคะคุณอย่าเพิ่งไปซีเรียสว่ามันดีไม่ดีนะคะอะไรที่มีประโยชน์ให้นำไปใช้การดูดวงเนี่ยเราจะต้องดูเฉพาะเจาะจงเราจะต้องดูแบบมีสตินะคะอะไรที่ดีนำไปใช้อะไรที่ไม่ดี รู้สึกว่าจิตตกฟังมาแล้วมันรู้สึกแย่ปล่อยมันผ่านไป แล้วเทปหน้าเดือนหน้า นะคะตุลามาฟังคำทำนายอีกนะคะแม่หมอวันนี้สวัสดีค่ะ